สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร ชั้นปีที่หนึ่ง คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ขอนำเสนอนิทานประกอบภาพวาดเรื่อง ภูผากับตาสำราญ ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ
ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ภูผาอาศัยอยู่กับตาสำราญ ภูผาไปวัดกับตาสำราญเพื่อไปทำบุญตักบาตรเป็นประจำ แต่วันนี้ต่างออกไปเพราะเขาเห็นชาวบ้านกำลังหลอมเทียนอยู่ ตาสำราญและภูผาจึงเดินเข้าไปดูใกล้ๆ และเห็นว่ามีต้นเทียนขนาดใหญ่เรียงรายกันอยู่พร้อมกับหม้อต้มเทียน
นั่นเขากำลังทำอะไรเหรอครับตา
มา เราเดินไปทางนั้นกัน แล้วตาจะเล่าให้ฟัง
ตาหลานก็ได้พากันเดินมาที่ใต้ต้นโพธิ์ข้างศาลาวัด และตาได้เริ่มเล่าเรื่องให้ภูผาฟัง
ที่เราเห็นคือเขากำลังหล่อเทียนเพื่อทำปราสาทผึ้ง พอทำเสร็จก็จะนำไปตั้งขบวนแห่เพื่อให้ประชาชนได้ชมความสวยงามและความประณีต
ปราสาทผึ้งทำมาจากอะไรเหรอครับตา
ปราสาทสร้างมาจากขี้ผึ้งเป็นส่วนประกอบหลัก
แล้วปราสาทผึ้งคืออะไรเหรอครับตา
ปราสาทผึ้งเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงการโปรด ให้เห็นความเมตตาของพระพุทธเจ้าในการโปรดสัตว์ในสามโลกได้แก่ เทวโลก มนุษย์โลก และยมโลก เราชาวพุทธจึงจำลองการแสดงธรรมครั้งนั้นของพระพุทธเจ้าไว้ในการแกะสลักขี้ผึ้ง ซึ่งเราจะจัดการแห่ปราสาทผึ้งนี้จัดขึ้นในเดือนสิบเอ็ด หรือวันออกพรรษา
แล้วทำไมจึงต้องทำปราสาทผึ้งขึ้นมาครับ
เขาทำปราสาทผึ้งเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในวันออกพรรษา ส่วนปราสาทผึ้งโบราณนั้น ชาวอีสานเชื่อว่าเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว การทำปราสาทผึ้งโบราณ ต้องตัดต้นกล้วยมาประดิษฐ์ทรงหอตะลุ่มสี่เหลี่ยมซ้อนกัน โดยนำขี้ผึ้งมาหลอมละลาย จากนั้นนำแม่พิมพ์รูปคล้ายดอกไม้มาจุ่มขี้ผึ้ง แล้วนำพิมพ์ไปจุ่มน้ำเย็น จากนั้นนำดอกผึ้งเสียบรอบๆหอกาบกล้วยที่ทำขึ้น ซึ่งเป็นโครงสี่เสา มีจั่วสี่ด้าน
แล้วปราสาทผึ้งแบบโบราณและแบบใหม่แตกต่างกันอย่างไรเหรอครับ
ปราสาทผึ้งของจังหวัดเรา แต่เดิมนั้นเป็นการประดิษฐ์ปราสาทผึ้งแบบโบราณ หรือเรียกว่าต้นผึ้งน่ะหลาน โดยการเอากาบกล้วยมาทำเป็นโครง ส่วนปราสาทผึ้งสมัยใหม่นั้น เป็นการแกะสลักลวดลายต่างๆ และการตกแต่งด้วยดอกผึ้งและประติมากรรมบนแผ่นเทียน ทำให้เกิดเป็นปราสาทผึ้งที่มีขนาดใหญ่และงดงาม ด้วยลวดลายบรรจง
โอ้โห คนทำปราสาทผึ้งได้ เก่งและอดทนมากเลยนะครับ
ภูผารู้ไหม การแกะสลักเทียนทำไม่ได้ง่ายเลยนะ กว่าจะแกะสลักเทียน เขาต้องใช้ความพยายามและความประณีตมาก
แล้วปราสาทผึ้งมีแค่ของหมู่บ้านเราเหรอครับตา
ไม่ใช่แค่หมู่บ้านเราหรอกนะภูผา ยังมีอีกหลายหมู่บ้านที่เขาทำกัน
เมื่อก่อนตาก็มาช่วยชาวบ้านทำเหมือนกัน ตาได้ทำหน้าที่แกะสลัก แต่ตอนนี้ตาอายุเยอะมากแล้วไม่สามารถปีนขึ้นที่สูงได้
ภูผาได้ทำหน้ายิ้มพร้อมตื่นเต้นดีใจที่รู้ว่าตาของเขาก็เคยทำ เมื่อถึงวันเปิดเทอม ภูผาก็ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆ ภูผาจึงนำเรื่องปราสาทผึ้งไปเล่าให้เพื่อนๆฟัง พอถึงเวลาเลิกเรียน ภูผาก็ได้กลับบ้านและไปเล่าให้ตาฟังว่าเขาได้ออกไปเล่าเรื่องปราสาทผึ้งให้เพื่อนๆและคุณครูฟัง
ผมรู้สึกดีใจที่ได้นำวัฒนธรรมของจังหวัดเราไปเล่าให้เพื่อน ๆ ฟัง
ตารู้สึกภูมิใจในตัวหลานที่นำวัฒนธรรมของจังหวัดเราไปเล่าสู่เพื่อนๆฟัง และจะได้พากันสืบสานวัฒนธรรมของจังหวัดเราได้ด้วย
ตากับหลานยิ้มให้กันอย่างมีความสุข ภูผาก็พร้อมที่จะฟังเรื่องราวต่างๆของหมู่บ้านเรา หลังจากวันนั้น ภูผาก็มักจะขอให้คุณตาเล่าเรื่องและพาไปดูวัฒนธรรมท้องถิ่นอีกหลายอย่าง
สำหรับนิทานประกอบภาพวาดเรื่อง ภูผากับตาสำราญ ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม สวัสดีค่ะ